เข้าบ้านเลยครับผม
จะไปผมปะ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 
บ้านใครเนี่ยบ้านใครเนี่ย
ปะครับปะครับปะครับ
ไปเลย
ก้าวขาก้าวขา ก้าวขา ก้าวขา
เอาผู้ใดน่ะ
รอแท้โอ้
ผู้ใดนั่น
ว้า
เข้าไปเยอะเดี๋ยวตอนนี้เลยลูก
โตเกียวก็เป็นบาวเนี่ย
ไปลูกไป
ต้องแต่งตัวด้วย
เรื่องทรงผมเลย
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ นี่ไง
ผมมาแล้วครับ
นี่ไง
เก่งไหม
เดี๋ยวเลยได้
ยา
ไป หาพ่อมา
น้องใครอ่ะ
น้องหนู
หาพ่อมา <laughs> ตัวเกี่ยวงง ตัวเกี่ยวงงมาอยู่บ้าน
ว่า
ได้ยังไงเนี่ย มาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย สวัสดีครับยางสวัสดีครับโกกียางสวัสดีครับผมยางหนึ่งสองช่ำครับผมนางน้ำตาลยาง
สวัสดียังไงสวัสดียังไงเลยแต่สอนน้องเร็ว
ไม่ใช่นะ
สอนน้องเร็ว
แบบนี้ครับ ครับพี่ครับ
ถอยหลังให้เลย ผม
ขอเวลาก่อนขอเวลาอีก
ขอเวลานิดนึง จำไม่ได้เลยจำเบนได้ไหมนะ
โอเค
จำเบนได้ไหมนะ
นี่ต่อไปน้องเล่น
จำเบนได้ไหม จำเบนได้บ่ จำเบนได้บ่
เฮงไงเฮียงคือหัวแล้วมัน
หนาคือหวานแท้ อุ้ยหนาคือหวานแท้เจียวเกียวหนาวมากก็เป็นน้องสัน
เขาหล่อ
มันเปิดยังไงเนี่ย
ไป
ผู้ใดนี่จะตัวเกียววันนี้ ผู้ใดนี่
รอแท้
ให้น้องเล่นด้วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไปลงไปเล่นข้างล่างไปลงไปเล่นไป
ถอดรองเท้าไหมอ่ะเกียวมันนั่งสบายไหมอ่ะลูก
ไปเลยไป ไป
ถอดรองเท้าไหมอ่ะพี่
เดี๋ยว
อันนี้ไว้ก่อน
ไปเล่นแล้วไปเนี่ย
จ๋าให้น้องเล่นด้วยไหม
อยากอย่างอ่ะ ไอ้จ๋า เห็นไหมยิ้มแล้ว
เนี่ยเธอตั้งแต่กวนตุ้งแช่แล้วนะ
ยิ้มนะครับ
มากหลาย
ตัวเกียวไม่ได้จะตั้งเกียว
แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที
ข่าวมากเราเกี่ยวข่าวมากข่าวที่ในตาอีก ตามันกับ คนต่างงอนงอน
อืม
คนต่างงอนมาก คนต่างงอนมาก เดี๋ยวพ่อเอาเสื้อมาให้เปลี่ยนตัวไซส์มินิ
ฟันมัน
ไหนนี่มีเสียงไหมนี่ขอดูด้วยหน่อยได้ไหม อันนี้มันมีเสียงไหมอ่ะ มีเสียงไหม
นี่ไง
อ๋อมีเสียงอยู่หรอ เอ้ยบักหลาแม่ไม่เห็นสักเดือนแล้วนี่
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่ไง
ตัวใหญ่โพด
เอ้ย ตัวเกียวใส่เสื้อเป็น
บอ
อ่ะตัวเกียวใส่เสื้อเร็ว
เดี๋ยวลองใส่เสื้อเร็วเจ้าของค่าย
เดี๋ยวใส่เลย
อุ้ยต่อดูเสื้อน้องสิน่ารักไหม
เดียว เดียว
ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ได้อยู่นะได้อยู่
<laughs> ได้อยู่นะพนะ
ได้อยู่นะ
น้องใส่
เดี๋ยวไปหนึ่งให้น้องเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ให้น้องเล่นก่อน
โอ้เป็ด
ให้น้องเล่นก่อน
ซับอันนี้ความเลย
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะเขาเอามาจากผู้ใหญ่บ่นี่
ซับแบบอันนี้พร้อม
คุณยายบอก
ต่ออะไร
ตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่
เจ้า เจ้า เจ้าต่ออะไรต่ออะไร
นี่ไม่รอค่ะลูกเลย นี่ จมูกก็ไม่แบนเหมือนพี่นะจมูกโด่งกว่าพี่อยู่
นี่ไง พี่น้องฉีดยาข้างเนี้ย
เหรอ
แล้วในตาฉีดข้างไหนคะ
ฉีดข้างนี้เหมือนกัน
ฉีดพร้อมกันเลยเหรอ
ไม่ใช่ฉีดพร้อมกัน
โอ้
ย
นี่บางไงกิน
ตั้งแต่ฉีดสองเข็ม
นี่ ตุ้งแช่
กลัวว่า นี่พ่อตอนที่หนูฉีดยาใช่ไหม นาริตะ
ปีนึงเป็นบ้านเหรอพี่น้องเอ้ยปีนึงอ่ะน้องโตเกียว
อุ้ย
โอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน